อย่ากลัวที่จะทำผิดพลาด เพราะนั่นคือโอกาสที่จะทำให้เราเรียนรู้นะคะ วันนี้ยายเอ๋ย้ายผักบุ้งจีนนะคะ เพราะว่าแปลงที่ปลูกตอนแรกมันเป็นแปลงที่เต็มไปด้วยขี้หิน กลัวว่าน้องจะไม่รอด ใส่ปุ๋ยพวกขี้วัวปุ๋ยหมักแล้วน้องก็ยังเหลืองนะคะ อาจจะเป็นเพราะพื้นที่มีแต่หิน ยายเอ๋เสียดายค่ะ เลยทำการย้ายนะคะ การย้ายก็จะไม่ถอนนะคะ จะใช้เสียมขุด ขุดเหมือนล้อมขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็จะนำน้องไปปลูกกับแปลงที่ยายเอ๋ได้เตรียมเอาไว้นะคะ ยายเอ๋ก็ค่อยๆขุดลึกนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆชำน้องลงไปนะคะ จะไม่ทำรุนแรงนะ เดี๋ยวน้องจะช้ำ ยายเอ๋เลือกเวลาปลูกเป็นช่วงเย็นค่ะ เพราะว่าน้องจะไม่โดนแดด แล้วก็ช่วงกลางคืนนะคะ หลังจากรดน้ำ น้องก็จะได้พักฟื้นรากนะคะ ตื่นเช้ามาก็อาการเหี่ยวเฉาก็จะน้อยลง แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่จะรอดเยอะมาก